สวัสดีจ้า มาต่อกันที่ขอเห่อ part 2กันเลยนะคะ part 2นี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สกินแคร์ที่มาจากฝั่งญี่ปุ่นค่ะ ตัวแรกที่ได้มานะคะ คือจะเป็นผลิตภัณฑ์จากแบรนด์โคเซ่ค่ะ โดยดิฉันไปได้เซตนี้มาค่ะ เซตนี้จะเป็นโคเซ่เซกิเซโลชั่นบวก emulsion นะคะ โดยสูตรที่ได้มาจะเป็นสูตร Enrich นะคะ ซึ่งสูตรนี้ไม่มีขายในเคาน์เตอร์ไทยนะ ตัวนี้ S ได้มาจาก King Power ค่ะ เซตนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,800 บาท โดยด้านในจะมีตัวน้ำตบโคเซ่น้ำตบหน้าขาว น้ำตบผีดิบที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ แต่จะแอบบอกนิดนึงนะว่าตัวนี้เราแอบใช้ไปแล้วนะ คือใช้มาเดือนกว่าๆแล้วนะคะ จะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีขายในเคาน์เตอร์บ้านเราเนาะ ตัวแรกที่ได้มาตัวเป็นตัวนี้ค่ะ เขาจะเป็นโคเซเซกิเซโลชั่นนะคะ โดยที่ชื่อของเขาจะเขียนว่า Medicate Sekisei Enrich นะคะ คือมันจะเป็นสูตรสำหรับคนผิวแห้งเน้นเติมความชุ่มชื้นนะคะ ลักษณะก็คือเป็นน้ำเลยนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู เนี่ยนะคะ น้ำคือจะเป็นน้ำจริงๆมันจะมีสีขุ่นๆนิดนึงอะค่ะ คือทาไปแล้วก็จะให้ความรู้สึกชุ่มชื่นกลิ่นก็จะสดชื่นตามสไตล์ของเซกิเซนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น emulsion นะคะ โดยเป็นสูตร Enrich เหมือนกัน เขาจะมีชื่อว่า Medicate Sekisei Enrich Emulsion นะคะ Emulsion ตัวนี้ก็คือจะเป็น Emulsion หน้าขาวเหมือนกันนะคะ โดยขวดด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อของ Emulsion ของเขาก็จะมีความชุ่มชื้นกว่าสูตรที่มีขายในบ้านเราอีกเหมือนกันนะคะ ทาแล้วรู้สึกเย็นสดชื่นไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ให้ความชุ่มชื้นกำลังดีเลย แล้วก็รู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้ใช้มาเดือนกว่าๆนะ แต่ว่าตัวนี้หมดไปไม่เยอะเลยอ่ะ เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้เช้าเย็น ถ้าใช้เยอะมันจะแอบมันนิดนึงนะสาวๆ พอเราใช้ตัวนี้แล้วเราชอบใช่ไหม เราก็เลยมาซื้อที่ช็อปไทยบ้างที่เคาน์เตอร์ไทยนะคะ ตัวแรกที่เราได้มาคือซื้อมา 2 อันเลย คือจะเป็นรุ่นนี้ เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นโคเซเซกิเซ Clear Treatment Essence นะคะ ขวดเขาจะเป็นแบบนี้ ขวดจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ สีน้ำเงินเข้มเหมือนกันนะ คือตัวนี้เราล้างหน้าเสร็จใช่ไหม เหมือนใช้แทนโทนเนอร์ค่ะ เดี๋ยวเอจะลองบีบเนื้อให้ดูนะคะ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อน้ำนมขาวๆแบบนี้ค่ะ ก็จะแบบบีบลงสำลีแล้วก็เช็ดที่หน้า หลังจากเช็ดเสร็จหน้าไม่มันนะทุกคน มันจะชุ่มชื้นกำลังดี แล้วเราก็ตบด้วยน้ำตบโคเซ่ต่อ พอเราตบด้วยน้ำตบแล้วเนี่ย ก็คือหน้าจะรู้สึกชุ่มชื้นกำลังดีเลยค่ะ ได้มา 2 อันนะ ตัวนี้สำหรับตัว Clear Essence คือใช้แล้วรู้สึกว่ามันช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ แล้วก็ทำให้แบบการรับน้ำตบที่เราลงในขั้นตอนถัดไปเนี่ยมันซึมได้ดีขึ้นนะ ที่ตัวถัดไปของโคเซ่เลยค่ะ จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ตัวนี้เป็นเซกิเซ Herbal Gel นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยดีกว่า ตัว Herbal Gel เนี่ยมันจะเป็นตัวออกใหม่ของเขานะ ใช้เหมือนเป็น Sleeping Mask ค่ะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อเจลครีมนะ นี่อ้ายสติกเกอร์นะคะ ข้างในก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ เขามีไม้พายมาให้ด้วยนะ ไม้พายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นไม้พายพลาสติก ป้องกันการที่เราเอามือเข้าไปจ้วงข้างในแล้วมันจะเกิดแบบมือไม่สะอาดเกิดเชื้อโรคเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดฝาข้างในให้ดู ตัวนี้เนื้อข้างในจะเป็นเจลครีมแบบนี้นะคะ อันนี้เขาก็จะมีพลาสติก wrap ไว้ให้อีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวเปิดให้ดูไม่รู้จะเห็นไหมอ้ายกลัวหก เอาแค่นี้ก่อนเนาะทุกคน <laughs> กลัวมันหกเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดใช้นะคะ หนึ่งอัน ตัวนี้เป็น Herbal Gel ค่ะ กระปุกสวยเชียพอเราใช้ตัวน้ำตบสูตร Enrich ที่มันดีใช่ไหมคะทุกคน แล้วมันไม่มีขายในไทย คือตอนเราซื้อจาก King Power เนี่ย ราคามันอยู่ที่1,800ใช่ไหม อันนี้เราสั่งออนไลน์มานะ แบบไม่ต้องมีไฟบินก็ซื้อได้ แต่ว่าพอเราไปเช็คอีกทีอะราคามันขึ้นไปเป็น 2,200 บาท คือขึ้นไปอีก 400อะทุกคน เราก็เลยว่าอ่ะ มันจะหมดก็เลยแบบอยากได้ไซส์ใหญ่ก็เลยไปเห็นที่เคาน์เตอร์เขามีไซส์นี้พอดีนะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยเป็นเซกิเซโลชั่นนะคะ สูตรปกติของเขาอะค่ะ ตัวนี้จะไม่ใช่สูตร Enrich นะ ตัวกลิ่นน้ำหอมนี่มันจะแรงกว่า แล้วก็จะมีกลิ่นแอลกอฮอล์เยอะกว่าตัว Enrich ที่เราใช้ที่เราซื้อมาจาก King เมื่อกี้หน่อยนึง รุ่นเนี้ยคือ Limited Edition นะสาวๆ คือไซส์ 500 ml ตัวนี้วันหมดอายุคือใช้ได้อีกนานเลยนะทุกคนผลิตวันที่ 7 เดือน 5 ปี 63 หมดอายุวันที่ 6 เดือน 5 ปี 67 คือซื้อมาตุนนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,750 บาท เขาจะมาในลักษณะหัวปั๊มนะ นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ เป็นหัวปั๊มแบบนี้ นี่ ก็คือใช้กันไปยาวๆเลยนะ ตบเข้าไปเลยค่ะ ตบให้หน้าขาวเลยนะคะโคเซ่นี่ข้อดีคือหน้ามันจะขาวกระจ่างใสนะทุกคน แต่ว่าความชุ่มชื้นน่ะ มันจะไม่ค่อยได้ เราก็ต้องไปอาศัยมอยเจอไรเซอร์อื่นๆ เพื่อที่ add ความชุ่มชื้นเข้าไปอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้โคเซ่เดี่ยวๆนี่หน้ามันจะแห้งนะคะทุกคน พอเราซื้อทั้งหมดนี้นะคะ เขาก็จะมีของแถมให้ และนี่คือของแถมที่ดิฉันได้มาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของแถมมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเซกิเซ Cleansing Cream นะคะ Cleansing Cream ก็คือจะเป็นตัวครีมล้างหน้าเนาะ เนื้อด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเนื้อครีมข้นๆนะ กลิ่นเดียวกันนะคะ กลิ่นเซกิเซ ตัวนี้เป็นเซกิเซ Emulsion ค่ะ นี่เป็น Emulsion นะคะ เป็นสูตรปกติที่มีขายในเคาน์เตอร์นะ ไม่ใช่สูตร Enrich นะคะ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ เซกิเซ eye cream ค่ะ eye cream ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็น eye cream นะคะ eye cream จะขนาดบรรจุ 10 ml นะ ซึ่งเป็นไซส์ครึ่งหนึ่งของไซส์เต็มนะสาวๆ ซึ่งไซส์เต็มของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์ 20 ml ตัวนี้ 10 ml ให้ฟรีมาก็คือครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนถ้าดีก็คือ ค่อยไปตำไซส์เต็มเนาะลืมบอก emulsion ตัวนี้เป็นไซส์ 20 ml นะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัว cleansing cream จะอยู่ที่ 19 ml นี่ ตัวถัดมาที่อยู่ในลายเซกิเซตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวโด่งดังของเขานะทุกคนเป็นมาร์กดำเซกิเซหรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อคือมาร์กดำกระชากวิญญาณนะทุกคน ตัวนี้เขาก็แถมมาให้ในปริมาณ 10 ml นะคะ 10 ml ก็น่าจะใช้ครั้งเดียวหมดอะนะ เดี๋ยวลองดูถ้าดีค่อยไปตำไซส์ใหญ่ Kose Infinity Concentrate Emulsion นะคะ ตัวนี้เป็น Emulsion เติมความชุ่มชื้นที่อยู่ในลาย Infinity ตัวนี้ก็จะเป็นลายที่แพงขึ้นมาจากเซกิเซอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เอสไม่เคยลองนะ แต่เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนถ้าดี เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกที ได้มา 2 ขวดนะคะ ขวดละ 30 ml ด้วยกัน เห็นไหมเอ่ย นี่ปริมาณ ตัวนี้จะเป็นตัวแพงเลยนะทุกคน ตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะทุกคน คือเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นโฟมที่มีฟองโฟมนุ่ม แล้วก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นนะ ล้างแล้วหน้าไม่แห้ง ตัวนี้ให้มาในปริมาณที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะ 30 ml จ้ะ ส่วนอีกตัวจะเป็นตัวนี้เหมือนกันค่ะ เป็น eye cream นะคะ ในลายของ Infinity นะ นี่เป็นตัวนี้ ให้มาในปริมาณ 6 ml ค่ะ ดูขวดของเขาซะก่อนนะคะ ดูกระปุกก่อน กระปุกก็คือฮารุฮารามากนะจ๊ะสาวๆ นี่ค่ะ มาต่อกันที่ผลิตภัณฑ์อีกตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์จากฝั่งญี่ปุ่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนั้นก็คือ นี่ค่ะสาวๆ เป็นโดโมฮอนริงโคนะคะ ตัวนี้มันจะเป็น sample นะคะ โดยเราคือเขาไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ของเขานะคะ แล้วก็จ่ายค่าขนส่งประมาณ 120 บาทอะค่ะอ๋อ200 บาทนะคะ ค่าขนส่ง 200 บาท แล้วเขาก็จะส่งเป็นเซตทดลองของโดโมฮอนมาให้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวโดโมฮอนเนี่ยมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบมีมานานมากๆแล้วนะคะ ของญี่ปุ่น คือกล่องด้านในคือเขาใส่ใจมากนะคะ แม้จะเป็น sample ก็มีแบบบรรจุมาให้อย่างดีนะทุกคน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ผลิตภัณฑ์ด้านในก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อ่ะ ดึงซองพลาสติกออกก็จะมี <laughs> คือห่อมาดีมากคุณญี่ปุ่นคือใส่ใจมาก ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตัวนี้เขาจะเป็นผลิตภัณฑ์ anti aging นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ต่อต้านริ้วรอยจากประเทศญี่ปุ่นนะ คือของที่เขามีมาให้ทั้งหมดก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 ขั้นตอน 8 item นะคะ ตัวแรกตัวนี้นะคะจะเป็น Oil in Gel Remover นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เนื้อเจลที่อ่อนโยนช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างหมดจดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางนะคะ ตัวที่ 1 ขนาดบรรจุที่เขาให้มา 7 กรัมค่ะ ไซส์เต็มของเขาจะอยู่ที่ 110 กรัม ราคา 1,800 บาทค่ะ ตัวที่ 2 จะเป็น Silky Cream Foam นะคะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่มีฟองโฟมเนื้อละเอียดเนียนนุ่ม ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกได้อย่างล้ำลึกถึงรูขุมขนนะคะ เราได้มาในขนาด 7 กรัมเหมือนกัน โดยที่ไซส์เต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 110 กรัม ราคา 1,800 บาท ตัวที่ 3 จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Softening Foam Mask นะคะ เป็นมาสที่ช่วยผ่อนคลายผิวที่เหนื่อยล้า ด้วยฟองโฟมเนื้อนุ่ม น่าจะเป็นมาสที่ทาแล้วล้างออกนะ ตัวนี้หลังจากที่ล้างหน้าด้วยโฟมมาแล้ว ตัวนี้เราได้มาในปริมาณ 8 กรัมนะคะ ไซส์เต็ม 80 กรัม ราคา 4,200 บาทค่ะ ตัวที่ 4 ตัวนี้จะเป็น Intense Hydrator นะคะ น่าจะเป็นโทนเนอร์นะ จะเป็นมอบความชุ่มชื้นได้อย่างล้ำลึกและยาวนานให้กับผิว ส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนที่สามารถซึมลึกได้ทั่วทั้งใบหน้า ให้ความชุ่มชื้นพร้อมช่วยเสริมสร้างพลังในการรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ผิวได้อย่างยาวนาน ตัวนี้ตัวที่ 4 เราได้มาปริมาณ 8 มิลลิลิตรนะคะ ไซส์เต็ม 120 มิลลิลิตร ราคา 1,800 บาท ตัวที่ 5 ตัวนี้จะเป็นนางเอกนะคะ เป็นตัว Vital White Essence นะคะ เป็น essence กระตุ้นกระบวนการผลัดเซลล์ผิวเพื่อผิวสว่างกระจ่างใสและมีชีวิตชีวาค่ะ ตัวนี้เราได้มาในปริมาณ 3 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวแพงนะ ไซส์เต็มขนาด 30 มิลลิลิตรนะ ราคา 3,500 บาทอะทุกคน แพงนะแพง ตัวที่ 6 ตัวนี้จะเป็นครีม 20 นะ เขาชื่อมาแบบนี้นะครีม 20 เป็นครีมที่อุดมไปด้วยคอลลาเจนคุณภาพดีช่วยให้ผิวกระชับและยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวที่แบบเป็นเหมือนตัวแบบสำหรับริ้วรอยร่องลึกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะไซส์ที่เราได้มาคือขนาด 3 กรัมนะคะ ไซส์เต็มจะอยู่ที่ 30 กรัม ราคา 4,500 บาท ตัวที่ 7 จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Milky Well Lotion นะคะ เป็นโลชั่นน่าจะคล้ายๆ emulsion นะเนาะที่เราได้มาเป็น 5 ml นะ ไซส์เต็มอยู่ที่ 100 ml ราคา 1,800 บาทจ้า ตัวที่ 8 นะคะ เป็น UV Dress Cream ค่ะ เป็นครีมกันแดดปกป้องผิวจากรังสี UV ช่วยให้ผิวดูสวยอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ตัวนี้ไซส์ที่ได้มาคือขนาด 1 กรัมนะคะ ไซส์จริงจะเป็น 25 กรัมนะคะ ราคา 1,800 บาท ก็คือทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็น่าเขาบอกว่าน่าจะลองใช้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ แล้วถ้าเราใช้แล้วถูกใจเนี่ย เขาจะมีจำหน่ายนะคะทุกคน ไซส์เต็ม 8 item เนี่ย ราคาจะอยู่ที่ เป็นราคานี้นะคะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ราคาจะอยู่ที่ 21,200 บาท แต่ว่าถ้าเราแบบอยากลองใช้แบบเต็มๆ แต่ว่าไม่อยากจ่าย 20,000 เขาจะมีขนาดครึ่งหนึ่งของไซส์เต็มนะคะ เป็น half size set นะคะ จะอยู่ที่ 11,600 บาทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโดโมฮอนนะคะ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนเนาะ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีจ้า ซึ่งตัวแรกที่เราได้มาจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Ultra White Spotless Double Booster Serum นะคะ โดยเขาจะเป็นเซรั่ม2ฝั่งนะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวที่มีส่วนผสมของไทอะมิดอลนะคะ เป็นตัวส่วนผสมลิขสิทธิ์ของ Eucerin ที่ช่วยในเรื่องของ whitening กับอีกด้านหนึ่งจะเป็นตัวไฮยาลูรอนนะคะ จะเป็นตัว Day Cream นะคะ เป็น Day SPF 30 ค่ะ Ultra White Spotless ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ whitening เหมือนกันนะคะ เนื้อไม่เหนียวเหนอะหนะคือตัวนี้ก็คือมีใช้อยู่เหมือนกันกำลังใช้อยู่ด้วยแหละตัวเนี้ย เดี๋ยวลองไปหยิบมาให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อเจ้าตัวนี้ คือตัวนี้นะคะ นี่อันนี้ยังไม่ได้แกะเนาะ เป็นซีล อันนี้คือใช้อยู่นะ มันก็จะช่วยเรื่อง เพราะว่าเรามีกระแล้วก็ฝ้านะ ช่วงนี้อายุเข้า 30 แล้วก็คือจะมีฝ้ากระเข้ามาเยี่ยมเยือนแล้วนะคะ นี่ เนื้อก็จะเป็นแบบซึมง่ายกลิ่นก็จะ Eucerin นะคะ มีน้ำหอมหน่อยนะสำหรับใครที่แพ้น้ำหอมก็ ลองไปลอง test ดูที่เคาน์เตอร์หรือว่าร้านบูธหรือว่าสั่นดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าเราแพ้ไหม ค่อยตัดสินใจซื้อเนาะแต่ว่ามันช่วยเรื่องจุดด่างดำได้ดีจริงๆนะคะทุกคน ผ่านไปกับ Eucerin นะคะ ตัวถัดไปที่เราอยากจะพูดถึงเป็นกันแดดเทพนะคะ เขาบอกทำไมถึงเรียกว่ากันแดดเทพตัวนี้คือ Heliocare 360 องศา Gel Oil Free นะคะ คือกันแดดตัวเนี้ยคือสามารถกันแดดได้ทุกแบบทุกรังสีนะคะ UVA UVB Blue Light รังสีอินฟราเรดนะคะ คือกันได้ครบเลยก็คือใครที่ชอบกันแดดแบบครอบคลุมก็คือสามารถไปหาซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นกันแดดมาจากประเทศสเปนนะ มีหาซื้อได้ที่โรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปนะคะ เพื่อนๆก็ลองหา search หากันดูแล้วกัน หรือว่าจะลองไปหาข้อมูลทาง Facebook ก็ได้นะคะ พิมพ์เข้าไปว่า Heliocare นะคะ ก็น่าจะขึ้นมา ตัวนี้ราคาประมาณไม่เกิน 1,000 บาทค่ะเอ๊ะจำไม่ได้ประมาณ 900 กว่าบาทนะ คือใช้หมดไปแล้วหลอดนึงนะคะ หลอดด้านในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ gel oil free นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรที่มีน้ำหอมหน่อยนึงนะทุกคนก็คือใครที่แพ้น้ำหอมควรเลี่ยงแต่ว่าไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีสารกันเสียนะคะ เนื้อเขาจะเป็นมีสีนิดนึงอะค่ะ อันนี้หมดแล้วไม่รู้ว่าจะบีบออกหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองบีบให้ดูนะ มีอยู่ค่ะ มันจะเป็นเนื้อสีๆแบบนี้ค่ะ อันนี้คือหลอดแรกที่ใช้หมดไป คือทาแล้วมันก็จะลื่นๆหน่อยนะ กลิ่นมันเหมือนกล้วยหอมอะ <laughs> กลิ่นมันเหมือนกล้วยหอมนะสาวๆ เป็นสูตร dry touch คือทิ้งไว้สักพัก มันก็จะแบบเซ็ตตัวแล้วก็แบบ matte ไปเลยนะคะ แนะนำค่ะ อันนี้คือกล่องใหม่ อันนี้คือใช้หมดแล้วนะคะ ตัวถัดไปที่จะมาพูดถึงก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Clarins Double Serum ค่ะ ตัวนี้เอได้มาจาก King Power นะคะ โดย 1 กล่องเนี่ยเขาจะมี 2 ขวดด้วยกันนะคะ ซึ่งราคาดีมากจากสาวๆ 2 ขวดเนี้ยราคาประมาณ 4,800 4,900 ประมาณเนี้ยนะคะ ไม่เกิน 5,000 บาทก็จะมาเป็น 2 กล่องแบบนี้ค่ะ นี่กล่องเดี่ยวเหมือนที่ขายในเคาน์เตอร์นะ โดยในเคาน์เตอร์กล่องเดียวนะคะ 50 ml น่าจะประมาณ 4,700 4,800 นะไม่แน่ใจ อันนี้เราซื้อแล้วก็ใช้ส่วนลดในบัตรก็จะลดไปอีกนะ คือถูกลงไปอีกอะค่ะ อันนี้คือเอสเปิดใช้แล้วนะ เปิดใช้ไปแล้วขวดหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวแกะให้ดู อันนี้คือด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นขวดแบบนี้เลย อันนี้คือขวดใหม่นะคะ นี่ Clarins Double Serum เดี๋ยวก็น่าจะได้เลิกเปิดใช้แล้วค่ะขวดใหม่ นี่คือขวดที่เราเปิดใช้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดเนื้อให้ดูนะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะ อ่ะ เป็นแบบนี้นะคะ กดจะไม่ออกแล้วอะเนื้อมันจะเป็น oil ๆนิดนึงนะคะ แต่เป็น oil ที่ไม่มันนะ มันไม่มากนะทุกคน มันนิดนึง คนหน้ามันอย่างเราก็ใช้ได้นะ คือทาเข้าไปแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ย คือเราทาก่อนนอนใช่ไหมตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าหน้ามันจะอิ่มเอิบมากเลยค่ะทุกคน คือหน้าจะฟูหน้าจะเด้งนะคะ แล้วลองใช้ไปต่อประมาณอีก 7 วันน่ะ คือหน้าจะรู้สึกกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ตัวนี้แนะนำนะ Clarins Double Serum คือใช้ดีจริงๆ คือแบบมันอาจจะไม่เห็นผลแบบรวดเร็วนะคะ แต่ว่าผลระยะยาวเอสค่อนข้าง confirm เลยว่าดีจริงนะคะ คือใช้เนี่ยจะหมดแล้ว1ขวด อันนี้เดี๋ยวก็จะขึ้นขวดใหม่แล้วนะคะ ต่อไปที่เอสจะมาเห่อกันนะคะ คือผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ Clinique ค่ะ Clinique ตัวนี้เอสสั่งมาจากเซ็นทรัลออนไลน์นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 3 ตัวเนาะ จริงๆ สั่งตัวเดียวนะ อีก 2 ตัวคือตัวแถม เป็นตัวนี้ นี่ให้ดูนะคะ เป็นลายนี้ค่ะ ตัวที่เอสสั่งมานะคะ เขาจะเป็นตัว Clinique Even Better Clinical ค่ะ คือรุ่นนี้นะคะ นี่ราคาก็จะอยู่ตรงนี้ ราคาเต็ม 4,100 บาทค่ะ 4,100 บาท เอสซื้อในเซ็นทรัลออนไลน์รู้สึกว่าตอนแรกมันจะลดเหลือ 3,600 นะคะ แล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดอะไรไม่รู้อ่ะอีก คือจ่ายประมาณ 3,200 แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาให้คุณ ตัวครีมที่เป็นสูตรต่อต้านริ้วรอยอะค่ะ เป็นมี 2 เฟสด้วยกันเนาะ ราคาของครีมกระปุกนี้อยู่ที่ 3,600 บาทนะ อันนี้คือตัวแถมนะ แล้วเขาก็แถมตัวนี้มาให้ด้วย อีกตัวจะเป็น Clinique Cleansing Balm อะค่ะ นี่คือขวดด้านในนะคุณดู คือขวดสวยนะคะ ขวดประมาณนี้ขนาดบรรจุอยู่ที่ 50 ml นะคะ คือสูตรนี้มันจะเป็นสูตรที่แบบสำหรับลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็พวกฝ้ากระฝ้าแดดกระแดดอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยได้ อันนี้คือขวดที่เปิดใช้อยู่นะคะ นี่มี 2 ขวด อันนี้คือที่ซื้อมาใหม่เนี่ยนะคะ แต่ก่อนนะที่เขาออกมาแรกๆอ่ะคือเอสซื้อเป็นตัวนี้มา นี่เดี๋ยวให้ดูเนื้อนะคะ เนื้อเขาก็ มันจะมีความ เนี่ยค่ะ ไหลๆเป็นเนื้อแบบ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นเป็นเนื้อเซรั่มนะคะ คือทาไปแล้วคือ feeling ของตัวนี้คือแบบ สะพรึงมากสาวๆ คือ มันเป็นเนื้อที่ชุ่มชื้น แต่ทาแล้วมีความกำมะหยี่ คือมันจะโอบอุ้มผิวหน้าเรานะคะ คือไม่มันเลย ไม่มีความมันแต่ให้ความรู้สึกว่าหน้าเราได้รับความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ใช้มาเอสใช้มารู้สึกจะเดือนกว่าแล้วรู้สึกว่าฝ้าตรงเนี้ยแล้วก็รอยกระตรงเนี้ยมันจางลงนะคะ อันนี้คือเห็นผลจริงๆ ก็เลยได้ไปตำมาอีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตัวนี้หมดก็คือจะเปิดตัวนี้ อ่ะจบไปสำหรับเซรั่มตัวแรกนะคะ Even Better ส่วนตัวที่เขาแถมนะคะ คือรุ่นนี้ คือไม่รู้ว่าเขาจะมีแถมบ่อยๆ แบบนี้หรือเปล่านะคะ ตัวที่เขาแถมคือตัวนี้ค่ะ เป็นไซส์เต็มนะทุกคนดู เนี่ย เป็นรุ่นเนี้ยเขาชื่ออะไรนะ ชื่อเต็มๆ เป็น Clinique Fresh Press Repair Clinical MD นะคะ ด้านในเขาจะมี สองเนื้อค่ะเนี่ย ด้านหนึ่งเป็นสีขาว ด้านหนึ่งเป็นสีม่วง อันนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เดี๋ยวถ้ามอยเจอไรเซอร์ตัวของ Fresh หมดก็เดี๋ยวจะมาใช้ตัวนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังว่าดีไม่ดีนะ แถม 3,600 คุณ 4,100 ลดแล้วเหลือ 3,200 แถมกระปุกใหญ่มูลค่า 3,600 บาท เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เขายังแถมตัวนี้มาให้อีกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว cleansing balm นะ เป็นตัวขายดีของเขานะ เป็น balm ล้างหน้านะคะ นี่ cleansing balm นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ Clinique Take the Day Off Cleansing Balm นะคะ ขนาดบรรจุที่ให้มาคือ 15 ml ก็คือน่าจะใช้ได้หลายครั้งอยู่นะคะ น่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็มาถึงตัวสุดท้ายที่จะมาขอเห่อในวันนี้ค่ะ เจ้าตัวนั้นไม่ใช่สกินแคร์ค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำหอมนะคะ ซึ่งน้ำหอมที่เอสได้มาก็คือตัวนี้ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้ำหอม Chanel นะคะ เป็น Chanel Allure Homme Sport All Extreme ค่ะ ตัวนี้เอสก็ได้มาจาก King Power เหมือนกันนะ ราคาที่เคาน์เตอร์ไทยน่าจะขายประมาณ 5,000 5,500 หรือเปล่าเอสไม่แน่ใจ แต่ว่าใน King Power ขาย 3,800 นะคะ 3,850 หรือ 3,890 นี่แหละ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูข้างในกันนะคะว่าเป็นยังไง นี่ด้านบนของเขานะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ โดยกล่องด้านในตัวนี้ก็จะเป็นโอ้สวยเนาะ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ นี่เปิดออกมาก็จะเจอขวดน้ำหอม Chanel นี่นะคะ ขวดของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ Chanel Allure Homme Sport เดี๋ยวขออนุญาตลองฉีดแต่จริงๆคือใช้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะฉีดให้ดูอีกที สเปรย์ดีมาก กลิ่นจะมีแรกๆคือมันจะเป็น มีความ citrus แต่ว่าเป็น citrus ที่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะทุกคนเป็นกลิ่นสะอาดสดชื่น แล้วก็จะมีกลิ่นหวานๆเข้าใจว่ากลิ่นหวานๆเนี่ยน่าจะมาจากกลิ่นของ tonka bean นะคะ แล้วคือหอมคือฉีดไปทำงานได้ฉีดวันธรรมดาฉีดแม้จะไปงานสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเจอผู้ใหญ่อะไรอย่างงี้ก็สามารถใช้ได้ค่ะคือเป็นน้ำหอมที่เอสเลือกมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะคือได้รับคำชมบ่อยมากจากการที่ได้ฉีดน้ำหอมตัวนี้นะคะอย่างเวลาไปทำงานเนี่ยก็ฉีดตัวเนี้ยฉีดแทบจะทุกวันเลยค่ะ ก็ชอบนะคะ คุ้มราคาที่จ่ายไปค่ะก็หมดแล้วนะคะสำหรับคลิปเห่อวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็เอสขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเอสเนาะและเอสสัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ